มา ep สองกำลังสิเริ่มไป เตรียมอุปกรณ์ เตรียมถ่าน ถ่าน ซึ่งเราสิเอาไปนี่คือ แจ่ว จานผัก ผักธรรมชาติปลูกเอง เตรียมไป Let's go มาเตรียมไปละ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือ คนลึงเนาะชาวประมง อ่า ผู้เพิ่นลึงกับลุ่มแม่น้ำของ มาให้เจ๊น้อยพายทางหน้า ทางเฮามันทางหลัง Go ไปดอนทาน
แมท มีทางแต่ก็ดูเกตัง
บรรยากาศตะเวนค่อยยามแลง ขี่เรือกับแคมของ เรือหางยาว
โอ้มีคนหลีหลายอยู่เลย
เราจะไปดอนทานเนาะ ไปกวดเอาปลาน้อย อ่า ปลาสดๆ เราจะไปกินอยู่หาดเลย อ่า เตรียมไว้ละ ปิ้ง
ลงทางน้ำมัน ว่าน้อยทางก่อนยังหน่อยยังหลาย กินน้ำแรงบ่
คือว่ามาที่สีพันดอนขึ้นชื่อว่าสีพันดอนแม่นเกาะหลายเนาะ ทั้งเกาะน้อยเกาะใหญ่ จะอยู่ทางใต้ของประเทศลาวเนาะ อยากว่าใต้สุดเลยก็ว่าได้เนาะ กับบรรยากาศ มื้อนี้เป็นน้ำนิ่งเนาะ ก็บ่แรงถือว่าเป็นสัญญาณดีในการหาปลา อ่า เราจะไปเกาะ เกาะตัวนั้นเนาะ เกาะดอนหาด โอเค แล้วจะมาเจออีก กันอีกบาดหนึ่งเนาะ อ่า พอดีเราก็ใกล้จะฮอดแล้วเนาะ
เขามาแก่ก่อนนะ
ถือว่าแบบหากินแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ อ่า ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า สะออน ข้าพเจ้าก็โดนๆจะได้มาเทื่อหนึ่งเนาะ ก็เลยอัดวิดีโอเพื่อไปฝากพี่น้องท่านผู้ชม อ่า เพื่อโอกาสดีๆจะได้มาเที่ยวที่ดอนโขงแขวงจำปาสักนะ ตัวนี้จะเป็นเขาเอิ้นว่าหาดดอนถานเนาะพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นหาดทราย อ่า คันจะว่าทะเลลาวก็เป็นไปได้เนาะ บรรยากาศสุดยอด อยากให้ทุกๆท่านมาเที่ยวนำกันเนาะ มีโอกาสมาเที่ยว อ่า อันนั้นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นมาตั้งปิกนิก อ่า ลาวเที่ยวลาว โอ้ย ตัวหมามาต้อนรับ โอเค มาถึงแล้วเด้อ อันจะเป็นอาสิพาชมกับ
เรือคือคน
บรรยากาศนะ
เรือคือคนขี่ เรือคือคนขี่
บรรยากาศเป็นหาดทรายน้อยๆเนาะ มินิ เหมาะกับครอบครัว อ่า มาชมตะเวนตกดินกับทามบรรยากาศ น้ำของยามแลง ที่ดอนโขง แขวงจำปาสัก วิวงามเลยพี่น้องเอ้ย